เรื่องของสงครามการค้าดูเขาพยายามจะคุยกัน แต่มันยังไม่เห็นบทจบว่า end game จะเป็นยังไงนะคะ จะมีผลกับฟันโฟลในตลาดทุนโลกมากน้อยแค่ไหนคะ
ไอ้ประเด็นเรื่องเทรดที่เกิดขึ้นตอนนี้เนี่ยมันทำให้เรื่องกระแสเงินทุนเนี่ยมันมีการออกจากฝั่งของสหรัฐไปสินทรัพย์อื่นอยู่เหมือนกันหรือดอลลาร์สุดท้ายที่ต้องกลับไปอ่อนเนี่ยคำถามว่าแล้วสินทรัพย์ตัวไหนที่มันสามารถทนทานหรือว่าตอบสนองกับความเสี่ยงประเภทนี้ได้ดีเอาแค่ว่าดอลลาร์อ่อนกับเงินเฟ้อขึ้นเนี่ยผมว่าทองคำก็เป็นตัวเลือกหนึ่ง การเร่งตัวของทองคำเองเนี่ยมันก็มีความรวดเร็วนะฮะซะจนเราเองก็รู้สึกว่ามันอาจจะมีความโอเวอร์ไปมากเหมือนกัน ผมว่าทุกคนตอนนี้รู้อยู่แล้วนะครับว่าว่าเรารับรู้อยู่แล้วว่ามันมีการปรับ
ค่ะ
position ของทุนสำรองโลกทุกคนในโลกเนี่ยเข้าใจเหมือนกันว่าราคาทองขึ้นมาเพราะประเด็นแบบนี้ในเมื่อมัน price in ไปแล้วเนี่ยไอ้ความคาดหวังที่จะให้กระชากไปไกลกว่านี้มากๆก็ต้องระมัดระวังไว้หน่อย
ค่ะ ซึ่งตอนนี้ก็มีปรากฏการณ์เงินไหลเข้าสินทรัพย์หนึ่งนะคะ ที่อาจจะเป็นตัวชี้วัดความกลัวความไม่แน่ใจของตลาดนะคะ หรือว่าเกรงว่าจะเกิดปัญหาที่ใหญ่ในอนาคตนะคะ ก็คือทองคำ ทองคำนิวไฮแบบไม่หยุดเลยนะคะ จนทะลุ สี่พันสามร้อย จนวันนี้นะคะ ที่เราคุยกันล่าสุดเนี่ย ทองก็มี crash นะคะ correction ลงมาหลักระดับประมาณ แปดเก้าสิบ เหรียญนะคะ แต่ก็ยังอยู่โซนสูงนะคะ คุณณัฐวุฒิอ่านการขึ้นของทองคำรอบนี้ยังไงบ้างคะ
จริงๆไอ้การปรับของทองคำ เราเองก็เคยคุยไปบ้างแล้วนะครับว่า ด้วยสถานการณ์ที่ในเมื่อทุนสำรองโลกนะไม่ได้ ไม่ได้ จำเป็นจะต้องมีการ back up ด้วยด้วยดอลลาร์เหมือนก่อนหน้านี้แล้วเขาก็ต้องมีการปรับ position ยิ่งเขาเล็งเห็นว่ามันจะมีความเสี่ยงหลังจากนี้ก็คือดอลลาร์อ่อนเงินเฟ้อสูงผลตอบแทนของสหรัฐที่ต้องลดดอกเบี้ยลงเนี่ยโดยเฉพาะผลตอบแทนที่แท้จริงถ้าสหรัฐลดดอกเบี้ยทั้งที่เงินเฟ้อสูงขึ้นเนี่ย มันมีโอกาสแย่ลง หรือดอลลาร์สุดท้ายที่ต้องกลับไปอ่อนเนี่ย คำถามว่าแล้วสินทรัพย์ตัวไหนที่มันสามารถ ทนทานหรือว่าตอบสนองกับความเสี่ยงประเภทนี้ได้ดี เอาแค่ว่าดอลลาร์อ่อนกับเงินเฟ้อขึ้นเนี่ยผมว่าทองคำก็เป็นตัวเลือกหนึ่ง แล้วคนที่มีการปรับ position ให้เห็นก่อนเลยเนี่ย คือทุนสำรองโลกครับที่เขาก็ปรับในและในสินทรัพย์ในทุนสำรองโลกเขาก็มีไม่สกุลเงินก็ ก็ทองคำนะสกุลก็อาจจะกระจายไปที่อื่นแต่ว่าที่อื่นก็มีความเสี่ยงไม่ไม่แพ้กันงั้นทองคำเลยเป็นเป็นตัวหนึ่งที่มันก็ถูกเลือกเข้ามาเข้ามาจนทำให้มันเกิดการปรับฐานใหม่นะการปรับฐาน เกิดจาก demand ที่มีความมีความ เข้มแข็งอยู่นะครับมาจากเรื่องของของทุนสำรองโลกที่เขาเป็นนักทุนระยะยาวครับงั้นผมคิดว่าโอกาสที่ขึ้นมาแล้วแล้วกลับลงไปสู่จุดเดิมคงคงไม่เกิดขึ้นแล้วนะเพราะว่ามันมีการปรับของนักทุนระยะยาวแต่ทีนี้ การเร่งตัวของทองคำเองเนี่ยมันก็ มีความ รวดเร็วนะฮะซะจนเราเองก็รู้สึกว่ามันอาจจะอาจจะมีความโอเวอร์ไปมากเหมือนกันนะครับซึ่ง ผมขอแชร์รูปนี้นิดหนึ่ง นะฮะคืออันนี้นะฮะก็คือตัวทองคำนะก็เราจะเห็นรูปขวานะว่าตัวนักลงทุนที่เป็นบริษัทของเราเขามีการปรับเวทการถือทองในทุนสำรองตัวเองเนี่ย ขึ้นเร็วมากนะขึ้นไปเกือบยี่สิบเกือบสามสิบเปอร์เซ็นต์อย่างอย่างรวดเร็วคือชาร์ตนี่มันเด้งขึ้นไปเลยนะ ซึ่งเราเองก็ทำ scenario เหมือนกันนะว่ากรณีกรณี base case นะที่เราก็จำลองว่าปีปีหนึ่งขยับสัก สิบเปอร์เซ็นต์ นะคือเส้นสีน้ำเงินเข้มเนี่ย ราคาทองที่เหมาะเนี่ยควรจะอยู่ราวสัก สี่พันหนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ด เหรียญนะอันนั้นคือค่ากลางนะแต่ค่ากลางตัวนี้เนี่ยมันปรับได้นะ มันดีกว่าที่คิดหรือว่ามันแย่กว่าที่คิดวันนี้เนี่ยการปรับของเราเนี่ยเรามีสมมติฐานอันหนึ่งที่เราคุยไปตอนต้นว่า ประเด็นเรื่องของการ อาจจะต้องกลับมาทำ คิว อี เร็วกว่าที่คิดไว้เนี่ย อันนี้เนี่ยเป็นตัวหนึ่งที่ทำให้เราเองก็เริ่มขยับจากเบสเนี่ยขึ้นไป บวกหนึ่งดีกรีเส้นสีเขียว งั้น กรอบของทองเนี่ยมันมีความเป็นไปได้ว่ามันอาจจะแกว่งอยู่ราวสัก สี่พันหนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ด จนถึง สี่พันสี่ร้อยหกสิบเอ็ด เหรียญนะครับถ้าถ้าใกล้กรอบบนผมก็คิดว่านั่นก็คือคือเริ่มเริ่มสูงแล้วแต่ว่าถ้าลงมาใต้ต่ำกรอบล่างไอ้ สี่หนึ่งสองเจ็ด เนี่ยก็คิดว่าก็เป็นโซนที่อาจจะเก็งกำไรนะเพราะงั้นผมคิดว่าทองมันคงตั้งฐานใหม่ตรง สี่หนึ่งสองเจ็ด แล้วแกว่งตัวราวๆสักสักสองร้อยเหรียญแถวๆนี้ได้ สี่หนึ่งสองเจ็ด ไปจนถึง สี่สี่หกหนึ่ง นะครับกรอบนี้น่าจะเป็นน่าจะเป็นกรอบใหม่ที่อาจจะแกว่งกันแถวๆนั้นครับ
ค่ะ แต่ว่าเอ่อราคาที่ระดับปัจจุบันนะคะรวมไปถึงสิ่งที่เป็นราคากรอบบนเนี่ย สี่ สี่หกหนึ่ง เนี่ย คุณณัฐวุฒิก็มองว่าน่าจะเป็นราคาซึ่งเอ่อ price in โอกาสการทำ คิว อี ของ เฟด โอกาสการลดดอกเบี้ยนะคะ แล้วก็โอกาสที่ดอลลาร์อ่อนค่าไปแล้วใช่ไหมคะ เรื่องอย่างอาจจะเป็นเซอร์ไพรส์เข้ามาเกิดสงครามการค้าจีนอเมริกาคุยกันไม่ได้เนี่ยเอ่อขึ้นภาษีใส่กันเนี่ยเป็น upside ให้กับทองคำได้อีกไหมคะจากปัจจุบัน
ผมคิดว่าเคสนั้นนะเคสที่มีปัญหาเรื่องระหว่างจีนกับสหรัฐเนี่ย อันนี้เป็นเคสที่เราประเมินอยู่ในบวกหนึ่งดีกรีอยู่แล้วนะครับมันก็จะทำให้
ค่ะ
ให้ มันมีมันก็เป็นหนึ่งใน ปัจจัยที่ไปไปเร่งให้ดอลลาร์ต้องขยับลงเป็นหนึ่งปัจจัยที่ไปเร่งให้โอกาสที่
ค่ะ
ยิวระยะยาวจะยิ่งกดไม่ลงเพราะว่าเขาก็ยิ่งถอนตัวออกไปถือทองมากขึ้น มันรวมอยู่ในหนึ่งดีกรีไปแล้วนะครับเพราะฉะนั้นผมคิดว่ามันคงไม่ไม่ได้ปรับไปกว่านี้มากเพราะงั้นก็ ก็อยากจะให้ใช้กรอบนี้ไว้แล้วกันว่าจริงๆเราเองก็เราที่ผ่านมาเราให้ให้รูมรูมมาโดยตลอดในเรื่องของของทองแต่ว่าพอถึงจุดหนึ่งที่มันมันคิดว่ามันรวมผลกระทบพวกนี้ไปหมดแล้วผมว่าทุกคนตอนนี้รู้อยู่แล้วนะครับว่าว่าเรารับรู้อยู่แล้วว่ามันมีการปรับ
ค่ะ ค่ะ
position ของทุนสำรองโลกทุกคนในโลกเนี่ยเข้าใจเหมือนกันว่าราคาทองขึ้นมาเพราะประเด็นแบบนี้ ในเมื่อมัน price in ไปแล้วเนี่ยไอ้ความคาดหวังที่จะให้กระชากไปไกลกว่านี้มากๆเนี่ย ก็ต้องก็ต้อง ระมัดระวังไว้หน่อยเพราะงั้นผมก็เลยคิดว่าคงคงไม่น่าจะหนีไปจากเส้นสีเขียวไอ้ สี่พันสี่ร้อยหกสิบเอ็ด เหรียญเนี่ยไปได้ไกลมากนะเกินนั้นมันก็เลยจะดูโอเวอร์ไปหน่อยงั้นถ้าถามว่ารวมผลกระทบประเด็นเรื่องของเทรดที่จีนกับสหรัฐคุยไม่ได้ไปแล้วหรือยัง
ค่ะ
รวม คิว อี ไปแล้วหรือยังผมคิดว่ามันรวมประเด็นนี้อยู่ไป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 แล้วในระดับหนึ่ง
อืม ค่ะ แล้วที่ House ใหญ่ๆของโลกนะคะ ให้เป้าหมายกัน ห้าพัน หกพัน เหรียญนะคะ แล้วก็ให้ความเห็นเรื่องของการเข้าซื้อของกอง อี ที เอฟ หรือว่าการเข้าซื้อของบรรดาธนาคารกลางโลกก็ตามเนี่ยนะคะ เอ่อ เขาก็มอง อัพไซด์ พอสมควรนะคะ จุดของเขาเหตุผลนั้นนะสมเหตุสมผลไหมคะ
อืมผมว่ามันเป็น เป็นปกตินะของเวลาสินทรัพย์หนึ่งที่ขึ้นทำ all time high เลยเป้าก็ปรับไปปรับไปเรื่อยๆผมก็ก็มันก็เป็นมันเป็นสิ่งที่มันเกิดขึ้นเป็นเป็นประจำอยู่แล้วแต่ว่า สำหรับเราเนี่ยเราก็มองว่ามันก็คงไม่ใช่ภาพอย่างนั้นไม่ใช่ว่าพอขึ้นมาถึงปุ๊บเราเตะถ่วงถอยไปอีก kick the can กันไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยมันก็ไม่รู้จะต้องขายตรงไหนถึงจุดหนึ่งพอมันราคามันปรับฐานลงมากลายเป็นว่าเราก็ขายไม่ทันซะแล้วเพราะงั้นก็เลย คิดว่าผมผมคิดว่าไอ้เป้า ห้าพัน หกพัน เนี่ยเอ่อ
ค่ะ
เอ่อถ้าถ้าถามว่าปรับได้ไหมเราก็ปรับได้เราก็กระชากขึ้นไปเลยก็ได้ว่าไอ้ทุนสำรองโลกอาจจะถือทอง สามสิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไปเลย หกสิบเปอร์เซ็นต์ ดอลลาร์เหลือสี่สิบ
ค่ะ
มันก็เกิดขึ้นได้แต่ว่ามันก็ต้องมองบนความความเป็นจริงว่า มันก็มันก็น่าจะเหมาะสมระดับนี้แต่ว่าถ้าจะให้โอเวอร์ไปไกลกว่านี้ผมคิดว่ามันคงต้องมี มีปัจจัยอื่นที่มันมันต้องหนักกว่านี้มากนักแต่ว่าวันนี้ยังยังไม่เห็นภาพนะ เอาไว้เดี๋ยวมีปัจจัยพวกนั้นเข้ามาแล้วทำให้เรามองว่าเอ๊ะสุดสุดท้ายทองคำอาจจะกลายมาเป็นอยู่ในทุนสำรอง
ค่ะ
มากกว่าสกุลเงินของของ fiat ของโลกเนี่ยมันอาจจะทำให้
อืม
ทองกระชากขึ้นเป็นระดับ ห้าพัน ถึง หมื่น เนี่ยอันนั้นถึงจุดนั้นเมื่อไหร่เนี่ยผมคง
ค่ะ
คงมาคุยใหม่วันนี้ผมคิดว่าเราคงไม่ตัดมันก็คงไม่ไม่ขยับแฟร์ขึ้นแล้วนะเราคิดว่ากรอบ สี่ สี่พันหนึ่ง จนถึง สี่พัน
ค่ะ
สี่พันห้า เนี่ยคือคือน่าจะเหมาะสมแล้ว
คุณณัฐวุฒิคะ เรื่องของสงครามการค้า ดูเขาพยายามจะคุยกัน แต่มันยังไม่เห็นบทจบว่า end game จะเป็นยังไงนะคะ จะมีผลกับ ฟันโฟลในตลาดทุนโลกมากน้อยแค่ไหนคะ
คือจริงๆเรื่อง ระหว่างจีนกับสหรัฐใช่ไหมจริงๆมันก็เป็นเป็นสิ่งที่ไม่ใช่เรื่องใหม่แล้วคือมันวนมาหลายรอบมากนะทะเลาะกันทีก็ขู่ปรับขึ้นภาษีทีตกลงกันได้ทีก็ปรับลงมาทีคือประเด็นนี้จริงๆถามมีผลไหมมันมีผลแล้วผลเนี้ยผมคิดว่าทุกคนเห็นไปหมดแล้วนะครับว่ามันเกิดอะไรขึ้นบ้างมีการโยกย้ายเงินจากฝั่งสหรัฐออกมาแล้วไปอยู่ในสินทรัพย์ประเภทไหนเกิดแน่นอนนะแต่ว่าวันนี้เราคงคงย้ำให้เห็นภาพอย่างแล้วกันว่าไอ้ประเด็นเรื่องของของเทรดที่เกิดขึ้นตอนนี้เนี่ยมันทำให้ เรื่องกระแสเงินทุนเนี่ยมันมีการออกจากฝั่งสหรัฐไปสินทรัพย์อื่นอยู่เหมือนกันนะโดยเฉพาะ เม็ดเงินที่เป็นนักลงทุนต่างชาติที่เคยไปลงในสหรัฐนะครับจริงๆมันไม่ใช่แค่จีนนะมันก็เป็นเป็นเป็นทั่วโลกนะก็โดนโดนกันหมดนะฮะ เรื่องของการโยกย้ายเงินที่เราเห็น แบบมีนัยยะหน่อยเราเห็นกับสินทรัพย์ที่เป็นระยะยาวๆนะอย่างเช่นพันธบัตรพันธบัตร รัฐบาลเนี่ยก็ก็ส่วนหนึ่งต้องยอมรับว่าเขาเองก็พึ่งพิงแรงซื้อนะฮะจากจากนักลงทุนต่างชาติซึ่ง โดยส่วนใหญ่ถ้าคนที่จะซื้อยาวๆในลักษณะแบบ ยี่สิบถึงสามสิบ ปีเนี่ยมันก็มักจะเป็นนักลงทุนที่เป็นประเภทที่อยู่ในทุนสำรองของโลกเลยผมขอแชร์รูปสักนิดหนึ่ง
ได้เลยค่ะ
นะ อ่ะดูรูปรูปซ้ายก็เห็นว่าถ้าถ้าวัดตามเวทนะว่า Treasury ของรัฐบาลสหรัฐเนี่ยอยู่ในมือของต่างชาติเนี่ยเราสักเท่าไหร่รูปซ้ายสีฟ้าด้านล่างก็จะเห็นว่ามันก็ราวๆสัก ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะซึ่งในการที่สหรัฐมีการกีดกันการค้าแล้วก็กระทำต่อประเทศอื่นๆเนี่ยมันก็ทำให้เกิด เกิดความจำเป็นในการที่เขาจะต้องถือสินทรัพย์สหรัฐมา back up ไว้ในทุนสำรองเนี่ยมันก็ลดน้อยลงไปผมผมยกตัวอย่างให้เข้าใจง่ายขึ้นหน่อยก็อย่างเช่นกรณีของของอินเดียแล้วกันอินเดียเองเนี่ย เริ่มมีการหันไปซื้อน้ำมันจากฝั่งรัสเซียแต่ว่าการชำระราคาเนี่ยเขาใช้สกุลหยวนเป็นเป็นสกุลในการชำระราคาเพราะฉะนั้นก็จะเห็นได้ว่าบทบาทของดอลลาร์เองเนี่ยวันนี้มันในเวทีโลกเองเนี่ยมันก็เริ่มมีการมีการปรับเปลี่ยนไปมันมีการถูกปรับลดบทบาทลงไปโดยโดยปริยายนะสงครามการค้าสหรัฐเลยทำให้เห็นว่า ตัวของการถือครองทรัพย์สหรัฐเองโดยในภาพรวมเนี่ยมันถูกเปลี่ยนบริบทไปอยู่ระดับหนึ่งเหมือนกันนะฮะซึ่งสิ่งนี้เนี่ยมันก็ทำให้รัฐบาลเองก็ต้องแก้เกมนะครับเพราะว่าในเมื่อเขาเองมีบอนด์นะรัฐบาลเองก็ต้องใช้เงินใช้เงินก็ต้องไปออกพันธบัตรออกพันธบัตรคนที่เคยซื้อ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ที่เป็นนักลงทุนต่างชาติเขาเริ่มเริ่มไม่ไม่อยากจะซื้อหนี้ใหม่ของรัฐบาลแล้วเนี่ยเขาก็ต้องมีการปรับรูปแบบนะหาคนกู้คนให้กู้เนี่ยคนใหม่นะซึ่งมันก็อยู่ในรูปด้านซ้ายนั่นแหละนะก็จะเป็นไอ้พวกสีเทาอันนั้นเป็นเฟดนะสีช่องกลางเนี่ยอันนั้นก็จะเป็นเป็นนักลงทุนภายในประเทศภายในประเทศเนี่ยเป็นเป็นตัวหลักนะครับที่ที่รัฐบาลเริ่มเป็นเข็มมาให้คนในประเทศเองเนี่ยเริ่มรับ รับซื้อหนี้ของตัวเองนะซื้อบอนด์ของตัวเองเข้าไปมากขึ้น แล้วก็มีอีกหนึ่งรูปแบบนะที่เราคงได้ยินบ่อยๆก็คือ stable coin นะครับที่เขาก็มีแนวคิดว่าคงจะเอามาผูกไว้กับ รัฐบาลรัฐบาลหนึ่งต่อหนึ่งนั่นหมายความว่าถ้า stable coin จุดติดนะฮะคือกลายเป็นว่าทำให้มันบูมได้ทุกคนต้องการ stable coin ขึ้นมา stable coin ก็ต้องไปเอาพันธบัตรไปซื้อพันธบัตรรัฐบาลเนี่ยมามา back up เอาไว้มันก็ทำให้มันเหมือนกัน โยกหนี้ได้เหมือนกันนะโยกจาก พันธบัตรเนี่ยไปอยู่ใน stable coin แทนสิ่งนี้เลยทำให้เราเห็นว่ามันมีการโอนถ่ายโอนถ่ายหนี้เหมือนกันจากต่างชาติเนี่ยมันเริ่มกระจายไปสู่ สู่นักทุนภายในประเทศแล้วก็ช่องทางอื่นที่เราได้เห็น ประเด็นแบบนี้นะฮะคือเราเรากลับมองว่าในทุนสำรองของโลกเนี่ยเขาเริ่มเล็งเห็นปัญหานี้นะครับแล้วเขาเองก็มีการปรับลดสถานะของสินทรัพย์ของดอลลาร์เนี่ยลงก่อนนะตัวของทรัมป์เองเนี่ยยังไม่สามยังไม่ยังไม่ได้ถึงขั้นว่าจะจัดการช่องทางหนีที่ไล่ เอา stablecoin ขึ้นมาบูมได้ได้เลยกลายเป็นว่าไอ้นักลงทุนต่างชาติเนี่ยกลับ ถอนตัวออกไป เร็วกว่าที่คิดไว้มันก็เลยทำให้พันธบัตรระยะยาวเองเนี่ยเราเริ่มเห็นการการ ทิ้งราคาดูรูปซ้ายเส้นสีเหลืองนะก็จะอันนั้นคือ bond yield สามสิบปี ราคาลงยิวก็สูงขึ้นแต่ในทางกลับกันดูเส้นสีเขียวก็จะเห็นว่ากลายเป็น short term เนี่ยมันมันยิวลดลงนั่นหมายไอตัว short term เนี่ยลงตามดอกเบี้ยแต่ long term เนี่ยมันดันกลายเป็นว่าเอ่อยิวเนี่ยเขามีการปรับตัวสูงขึ้นเพราะมันเกิดเอ่อเอ่อ demand ที่มันหายไป spread ระหว่างสามสิบปีกับตัวตัวระยะสั้นเนี่ยตัวตัวหนึ่งปีเนี่ย ในรูปด้านขวาจะเห็นว่ามันก็ห่างขึ้นไปเรื่อยๆกลายเป็นว่าต้นทุนของระยะยาวเนี่ยมันก็สูงขึ้นไปเรื่อยๆแต่รัฐบาลเองที่ อยากจะออก หนี้มาใหม่นะไป กับบอนด์เนี่ยถ้ายังจะไปออกกับตัวของพันธบัตรระยะยาวสามสิบปีเหมือนเดิมเนี่ยเขามีต้นทุนที่ ที่สูงอยู่เพราะฉะนั้นมันก็เริ่มมีอีกหนึ่งแนวคิดว่าเอ๊ะหรือว่ารัฐบาลอาจจะเริ่มมีการปรับสัดส่วนนะเดิมทีที่เคยออก หนี้ระยะยาว แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ระยะสั้น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ อย่างในรูปด้านซ้าย อาจจะปรับ หันมาออกระยะสั้นมากขึ้นจาก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ อาจจะขึ้นเป็น ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เพราะว่ายิวมันมันต่ำ สิ่งนี้เนี่ยมันทำให้ให้เราเริ่มเห็นสัญญาณบางอย่างแล้วมันส่งผลกระทบไปอีกอีกบางส่วนเหมือนกันก็คือเรื่องของการเข้ามา ออกบอนด์เพื่อแล้วก็แย่งเงินทุนระยะสั้น